เอาละครับ สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey นะ และคลิปโปเกมอนโกเช่นเคยนะครับ สำหรับใครยังไม่กดถูกใจ Subscribe รบกวนกดให้ด้วยนะครับ กดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ มาทุกคนครับวันนี้นะตามภาพเลยนะผม Raid Ho Oh นะครับมาจัด Raid Hour กันต่อนะครับที่บอทอนะครับวันพุธนะครับผมครับก็มีกิจกรรมเช็คอินเช่นเคยนะได้บัตร2ใบป่ะวันนี้ week หน้ามันจะเป็นสัปดาห์นับถอยหลังนะครับผมไป Go Fest นะครับรอบนี้เป็น 13 กับ 14 นะเสาร์อาทิตย์นะครับผมที่นี่มทก็จัด Event เหมือนเคยนะฮะก็มีเช็คอินได้รางวัลกิจกรรมในเกมอยู่นะครับที่บ่นเมื่อกี้ก็คือสัปดาห์หน้าปกติ Raid Hour มันจัดทุกวันพุธใช่ไหมแต่รอบนี้คือ Raid Hour แบบจันทร์ถึงศุกร์ครับมาทุกวันเลยก็มาคิดอยู่ว่าจะมาไหมนะฮะเดี๋ยวลองถามดูก่อนก็ได้นะว่ายังไงต่อนะว่าถ้ามีคนมาก็มาได้ก็จัดได้อยู่ทุกวันเลยเหรอ <laughs> มา ไม่นี่นะฮะเช็คอินยังครับ
ยังครับ
เช็คอินเลยครับได้บัตรฟรีครับบัตรตีบอส2ใบปั้นดูให้หน่อย ไม่ต้องโหลดก็ได้
ไม่ต้องโหลดก็ได้
เช็คอินก่อนเลยถ้าเขาอยากจะแชทค่อยโหลดเข้ามา เราจัดตรงนี้ประจำครับเดี๋ยว Event ใหญ่ๆก็มีเล่นตรงนี้แหละครับอย่าง13 14ก็เรียนเชิญครับมาเจอกันได้ครับ ไม่ดีเลยอ่ะเดี๋ยวรอตัวเราไปสักครู่แล้ววันนี้ผมตี3ตัวพอนะครับก่อนอื่นเราก็เช็คอินแคปไฟล์ก่อนใช่ป่ะ มาช้านะติดงานนะครับเช็คอินนะครับผมนี่นะฮะเข้ามาเป็นเช็คอินกี่คนแล้วเนี่ย23คนแล้วยอดไปเลยแล้วก็ copy code มาทุกคนตัวที่2นะครับผมมีแจกอยู่แล้วแต่ว่าโปสการ์ดต้องเก็บไว้วันที่2ด้วยเหรอโปสการ์ดที่ได้มาไม่เยอะดิ ไปแล้วเหรอครับเจอกันครับวิ่งหน้าทุกวันไหม <laughs> ใช่เอ๋ยใช่นี่ใช่ เอ้ยมาว่ะโอ้โหสุดยอดนกหงทองเฮ้ยเพิ่งสังเกตมันเป็นสีเงินนะเนี่ย โอ้ gold silver ใช่ใช่เนี่ยตีเยอะไม่ได้หรอกตีน้อยๆจะได้ <laughs> สองตัวซ้อนดิ ใช่เฮ้ยเพิ่งสังเกตนะสีไชนี้มันสวยมากเลยอะ
สีส้ม
ไม่มันเป็นสีทอง
อ้าวเหรอ
gold silver เลย
ตัวที่มันเปิดเพลงเลย
สวยมากสวยสวยแบบว่าตอนแรกไม่ได้สังเกตแต่เพิ่งเห็นหูหงอนสีเงินลูเกียต้องทำให้เป็นสีทองนะเว้ย
เอาท้องสีทอง
สรุปมันนี่ไง rose gold rose gold
แต่จริงโฮโอชอบสีธรรมดามากกว่านะ
เฮ้ยเมื่อกี้พอดูแล้วเพิ่งเห็นว่ามันสวย
ดาวแล้วก็ต่ำๆนี่ลูกเดียวได้อ่ะ
ปกติตัวไม่ดีนี่ต้องจับยากนะ
ดีครับพี่ผมเนี่ยเจอตัวไม่ดีแล้วยังเล่นตัวอีก
เออ ไม่เข้า X ฮะ อ้าว Critical Catch ซะงั้น นี่ครับบัตรฟรีที่เราเติมไปนะครับผมโอเคเพิ่งจะเติมเสร็จนะฮะ อุ้ยโฮเกเตอร์เกิดเต็มเลยอะโอเคครับทุกคนครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังนะแล้วก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่า week หน้าจะได้มาทุกวันไหมนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้อัดคลิปทุกวันนะเนี่ยเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับแต่อาจจะมาตั้ง Event แล้วก็ตีบอสนิดๆหน่อยๆนะเดี๋ยวว่ากันอีกทีมันทุกวันเลยอ่ะต้องอาจจะคุยกันในกลุ่มว่าวันไหนคนมาเยอะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะครับผมไหวไหมเนี่ย โอเคฮะไปแล้วครับขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้อีกครั้งนะและที่ขาดไม่ได้นะขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนช่องเราในการทำคลิปนะใครพอมีกำลังอยาก support ช่องเรานะกดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างนี้นะอยากมีชื่อขึ้นเท่ๆแบบเมื่อกี้นะระดับนักผจญภัยกดมาได้เลยใครยังไม่พร้อมรายเดือนไม่เป็นไรนะรายรอบเราก็มีนะครับกด thanks หรือขอบคุณใต้คลิปเลือกยอดเงินพร้อม donate นะตอน donate ก็คอมเมนต์เท่ๆได้ด้วยนะครับและอีกช่องทางที่ทุกคน support ผมได้นะการเข้ามาดูคลิปบ่อยๆเข้ามาอย่าลืมกดไลค์ใจดีช่วยแชร์นะและที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะโอเควันนี้ไปแล้วขอบคุณคนดูทุกคนอีกครั้งครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดี